ค่ะ นี่นี่นี่ สวัสดีค่ะ เช้านี้มีคนแอบเข้าห้องค่ะ หืมใครแอบเข้าห้องคะ แบล็คจี๊ดเองค่ะ ทำไมเข้าห้องมาได้คะเนี่ย แบ็คใหญ่เปิดให้เข้ามาเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ
รูปเขาด้วยรูปเขาด้วย
นะ
รูปเขาด้วย
รูปตรงไหนบ้าง เออรูปรูปค่ะ โอเค โอ้ถูกสั่งให้ลูบ ขนนิ่มมาก
รูปเขาหน่อยรูปดีๆเขาชอบ
นะ
เขาร้องดังลั่น
<laughs> เขาบอกมามีว่าดูนกอยู่ค่ะ ดูนกอยู่ค่ะ วันนี้ตอนเที่ยงเที่ยงแบบฝนตกนะคะเนี่ย ดีเลยอ่ะ มันจะได้อากาศชื้นๆหน่อยนะคะ สบายกว่าแดดร้อน ฝนตกเลยนอนทั้งวันเลยเหรอคะ นอนทั้งวันค่ะมามีฝนเพิ่งหยุดตกเนาะ ตอนฝนตกบ้านมืดมากเลยนะคะ และเด็กๆเขาก็นอนกันอีกคนนึงน่าจะไปนอนใต้โซฟา อันนี้เป็นผ้าที่นุ่นซักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ที่อยากจะบอกคืออันนี้นุ่นชอบมากเลยนะคะ มันแบบพอดีอ่ะ เหมือนถึงว่าเรายกมามันก็ง่าย แล้วก็สามารถแขวนในราวได้นะคะ ถ้าเรายังแบบว่าไม่ได้เก็บมันมาอะไรเงี้ย มันไม่เกะกะที่ดีค่ะ แล้วพอจะไปซื้ออีกมันหมดแล้วนะคะ กลัวว่าแบบ สั่งมาแล้วมันมันสแตนเลสไม่ดี คืออันนี้นุ่นใช้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วไม่มีสนิมสักจุดเดียวเลยค่ะ คือดีมากเลย แล้วจำได้ว่ามันไม่แพงอ่ะ แต่แต่แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เผลอๆแบบหลักสิบอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ไม่น่าเกินร้อยอะค่ะ คือดีมากเลย เดี๋ยวนุ่นจะมา แกะผ้าออก อันนี้เป็นผ้าแบบ ผ้าเช็ดของทั่วไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยปกตินุ่นจะมีผ้าอยู่แล้วเซตสองเซตค่ะ เป็นผ้าแบบไว้เช็ดมือกับผ้าไว้เช็ดของนะคะ แต่ว่าอยากจะแยกของเบบีอีกทีนึงก็เลยซื้อมาเพิ่มเป็นสีขาวนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ตัดอันนี้ออก จริงๆควรจะตัดออกก่อนซักเนาะ แต่ดันแบบเออซักไปแล้วก็เลยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาตัดทีหลังดีกว่า ตัดออกให้หมดเลย ถูกด้วยนะคะ อันนี้ของอีเกียแบบผืนนึงแบบ ผืนละไม่ถึงสิบบาทอะนุ่นว่าหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ แล้วผ้ามันก็แบบดูแบบเออใช้น่าจะใช้ง่ายอยู่ แล้วก็ชอบที่มันมีที่แขวนแบบนี้นะคะ เผื่อเราแบบว่าอยากจะเอาไว้เช็ดมือหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ไปแขวนได้ ช่วยมามีตัดไหมคะ ช่วยไหมคะ ตอนเช้าช่วยๆไปแป๊บหนึ่งเนาะ มามีทำนู่นนี่หนูก็ช่วยๆไปแป๊บหนึ่งนะคะ ตัดครบหมดทุกผืนแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นเศษ นี่ ไอจีดก็ขึ้นมาดูนิดหน่อยนะ ขึ้นมาดูนิดหน่อยค่ะ มามีทำอะไร แล้วเดี๋ยวก็พับนะคะ คือพับผ้าเนี่ย นุ่นยังคิดอยู่เลยเดี๋ยวตอนที่มีเบบีแล้วใครจะมาช่วยพับใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอาจจะยุ่งอะไรเงี้ย เพราะว่านุ่นเรื่องมากเรื่องการแบบว่า จะจัดไซส์ให้มันพอดีนะคะ ก็อาจจะต้องแบบ ทำใจบ้างบางส่วน เดี๋ยวเริ่มพับเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ตะกร้าไว้ เดี๋ยวก็มันยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งอยู่ เผื่อว่า ถ้ามีผ้าแบบอื่นเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ค่ะ ก็พับแบบประมาณนี้นะคะ เราจะได้ดึงขึ้นมาใช้ง่ายๆ จีตื่นก่อนก็เลยได้เข้ามาก่อนเนาะ หนูขอเข้ามาก่อนค่ะ มีเด็กหญิงคนนึงตื่นแล้ว <laughs> แล้วเข้ามาหาหนูแหละมี
แล้วเหรอคะ
คนเก่งของมามีนอนทั้งวันเลยวันนี้ อืมตื่นแล้วค่ะ ไม่มายุ่งเลย ตัวดี หืม ตัวดีหรือเปล่าคะ ตัวดีใช่ไหมคะ อืม มีจะทำยังไงดีเนี่ย หืม หนูขอเข้ามาทุกวัน หืม พี่จิ๋วริวกลับเข้ามาแค่ช่วงเย็นมากินข้าวเหรอคะ กินข้าวเนาะ ช่วยหม่ามีไปทำสวนมาเนาะ ตัดกุหลาบนิดหน่อยเนาะ เสร็จแล้วก็มากินข้าวค่ะ จากคนนี้ทำอะไรอยู่คะ นอนที่ประจำค่ะหม่ามีนอนสบาย โอ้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 โอเคโอเค ได้ค่ะได้ค่ะ หม่ามีไม่ได้ว่าอะไรค่ะ นอนสบายนะตรงนี้นะ หนูชอบนะ เมื่อกี้ที่ออกไปตัดกุหลาบนุ่นไปตัดโซนนี้มานะคะ คือให้มันโปร่งๆขึ้นหน่อยค่ะ เพราะว่าเพี้ยหอยเยอะมาก แล้ว ก็กลัวว่ามันจะลามไปต้นอื่นด้วยนะคะ จริงๆก็มีเกือบทุกต้นแล้วล่ะ ตอนนี้น้อยมากที่ต้นไหนไม่มีนะคะ ไม่น่ามีต้นไหนรอด แต่ก็อย่างน้อยให้มันโปร่งหน่อยก็จะได้ไม่ไม่ เวลาเขามาพ่นยาพ่นอะไรมันจะได้โดนตัวมันบ้างนะคะ มันจะได้แบบโตต่อไปได้ จริงๆคือถ้าทำเองอ่ะมันต้องแบบใช้แปรงสีฟันขัดอะไรแบบนี้ค่ะ เรื่องใหญ่เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ทำไม่ไหว ก็ให้น้องมีชีวิตไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะ